คลิปวาดรูปล้อเลียน EP ที่ 9 มีคุณหรือเปล่าไปดูกันเลย คนแรกจากคุณเจ คอมเมนต์ว่าไม่ต้องลดครับ เพื่อมีผมสักรูป คนที่สองคุณสุริยากล้าจันถึก คอมเมนต์ว่าทำต่อไปเรื่อยๆเลยครับ EP หน้าต้องมีผมแล้ว คนที่สามคุณชื่อเจ คอมเมนต์ว่ามาจากไลฟ์สดพี่ปิ๊กเสื้อสีฟ้าครับ คนที่สี่คุณตินบ้า คอมเมนต์ว่าผมขอหน่อยครับ ขอแนวซอมบี้นะครับ คนที่ห้าคุณอัศวินนมแม่ คอมเมนต์ว่า เย่เย่นึกว่าจะไม่มีผมซะแล้วทำต่อไปนะครับ มีแต่คนอยากดู คนที่ 6 คุณธนวัฒน์คอมเมนต์ว่า คนสุดท้ายว่าสวยสุด คนที่ 7 คุณเด็กจีนหนึ่งคอมเมนต์ว่าไม่นานไปเลย อยากได้ ไม่ได้ไม่เป็นไร และเช่นเคยนะครับ ผมจะนำรูปวาดทั้ง 10 รูปไปลงไว้ที่เพจปิกนิกการ์ตูน มาถึงตรงนี้หลายๆ คนอาจจะสงสัยว่านี่มันเพิ่งจะ 7 รูปเอง อีก 3 รูปไปไหนล่ะ เพราะว่า EP นี้ผมได้มีโอกาสร่วมงานกับศิลปินท่านอื่น 3 รูปที่เหลือจะเป็นยังไง ไปดูกันเลย คนที่ 8 คุณลาซอน คอมเมนต์ว่า ผมว่าแบบ 10 คนดีแล้วพี่ เพราะมีคนร่วมสนุกเยอะ ดูยาวๆ เพลินดี คนที่ 9 คุณคิ้วเท่ากับน่ารัก คอมเมนต์ว่า เราดูไลฟ์สดพี่คนแรกที่ให้พี่วาดโดราเอมอนใส่เสื้อสงกรานต์ และคนสุดท้ายคุณกิตติพันธ์คอมเมนต์ว่า น่ารักกำลังดี กวนๆดี ขอหน่อยเถอะ แล้วพบกันใหม่ใน EP ที่ 10 ครับผม